ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านวันนี้อาตมามาพูดถึงเรื่องของอุโมงค์ภวังค์ นักศึกษาครูสมาธิหลังจากเรียนจบแล้วก็เริ่มคิดที่จะ เรียนอย่างอื่นต่อยอด ในหลักสูตรของการพัฒนาจิต แต่ ก็เป็นส่วนหนึ่งให้นำไปพิจารณาว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการภาคปฏิบัติต่อยอดแล้วนะ จริงๆแล้วในหลักสูตรครูสมาธิของเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยมีครบสมบูรณ์หมดแล้ว ถามว่าเราจะต่อยอดอะไร ต่อยอดจากการปฏิบัติ ลงไปให้มันเกิดความละเอียดในใจแล้วเรียนรู้ออกมาเป็นคำตอบ ดังเช่นที่คุณโยมจะคุ้นเคยในการทำสมาธิอยู่ตลอดเรื่องของภวังค์เนาะ การเกิด ก็ต้องเข้าภวังค์ การตายก็ต้องเข้าภวังค์แต่ว่าการทำสมาธิเองก็ต้องเข้าภวังค์เช่นกัน บางคนเข้าภวังค์แล้วเนี่ยในขณะทำสมาธิก็ย่อมจะไม่รู้ตัว ก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่ากำลังของสติยังไม่เพียงพอแล้วบางคนก็ลืมตัว ไม่ได้เดินจงกรม ทั้งที่เหตุของการเดินจงกรมนั้นจะเพิ่มอินทรีย์ในส่วนของกำลังสติได้ดีเยี่ยม เมื่อเราเดินจงกรมกำลังสติดีเยี่ยมแล้วขณะที่เราไปนั่งสมาธินั้นกำลังของสติจะไปช่วยเรา ในการที่จะอยู่เข้ากับภวังค์ อุโมงค์ภวังค์ ขณะจิตที่จะเข้ากับอุโมงค์ภวังค์นั้น มันแรกๆเราอาจจะรู้สึกตกใจ ถัดมาเราอาจจะรู้สึกตาเบิกกว้างแต่ขณะที่หลับตาอยู่ รู้สึกว่าทรงตัวไม่อยู่รู้สึกว่าวิววิว แต่นั่นคือกำลังสติมันค่อยๆจับ ระยะของอุโมงค์ภวังค์ได้ แต่อุโมงค์ภวังค์จะสัมผัสได้ลึกขึ้นหรือตั้งอยู่หรือตั้งนิ่งได้ในสภาวะรู้ในอุโมงค์ภวังค์นั้นได้เนี่ย จำเป็นจะต้องอาศัยกำลังของสติ เขาถึงบอกว่าจังหวะเข้าภวังค์จับให้ทันนะ มันจะจับได้ยังไงถ้ากำลังสติมันไม่พอ แต่เมื่อพอมันจับได้แล้วเนี่ยถามว่าจะรู้ระยะของเส้นทางรายละเอียดของเส้นทางในการเข้าภวังค์ได้อย่างไร อย่าไปนึก แต่ ให้รู้สึกสัมผัส ในเส้นทางของการเข้าภวังค์นั้น ความละเอียดเป็นลำดับของเส้นทางสัมผัสนั้นรู้สึกสัมผัสจึงเกิดเส้นทางขึ้นมาในใจความสว่างจะเกิดขึ้นมาในใจในจังหวะที่เราได้สัมผัสนั่นเอง ก็กลับมาที่กำลังของสติเช่นเดิม ไม่รู้ตัวมืดมืด คุมไม่ค่อยอยู่ แล้วค่อยมาสว่างถัดไปจึงเป็นการใช้งานในภวังค์ได้นั่นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ย เรียนรู้จากภาคปฏิบัติ ต่อยอดจากการทำสมาธิ ครบสูตรที่เจ้าพระคุณฝากไว้หมดแล้ว เดินจงกรม 30 นั่งสมาธิ 30 สังเกตใจไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง ใครมีโอกาสทำมากก็ทำแต่ก็ขอให้อยู่ในความพอดี ที่ท่านได้ฝากเอาไว้เพราะฉะนั้นวันนี้อุโมงค์ภวังค์ณถ้ำวิปัสสนาแห่งนี้ ก็ขอให้เรียนรู้ต่อยอดกันต่อไปเป็นกำลังใจทุกท่านขอเจริญพร